นี่คือเรื่องราวของเด็กชายที่ถูกยักษ์จับไปเลี้ยงและให้กินนมจากสิงโตแม่ลูกอ่อนทำให้เขามีกำลังเหมือนกับสิงโตเพื่อจะได้เจอกับพ่อแม่ที่แท้จริงเขาจะต้องออกเดินทางเผชิญหน้ากับเรื่องราวสุดมหัศจรรย์เรื่องราวทั้งหมดนี้จะจบลงแบบไหนจะสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวของสิงหไกรภพครับ ในสมัยที่มหาสมุทรถูกครอบครองโดยกลุ่มโจรสลัดมากมายได้มีกลุ่มโจรสลัดกลุ่มหนึ่งล่องเรือเข้าไปปล้นในเขตมหานครที่มีชื่อว่านครโกนจาซึ่งมีท้าวอินนุมาศและนางจันทรแก้วกัลยาณีเป็นผู้ปกครองกลุ่มโจรสลัดเนี่ยนะครับบุกจี้ปล้นประชาชนนครโกนจาอย่างไร้ความปราณีท้าวอินนุมาศจึงสั่งให้แม่ทัพเรือเกณฑ์เหล่าทหารจำนวนมากออกไปต่อสู้กับพวกโจรสลัดด้วยความเก่งกาจของแม่ทัพและกำลังคนที่มากกว่าทำให้พวกโจรสลัดตายจนหมดเหลือรอดเพียงลูกชายของจอมโจรวัย5 ขวบเพียงคนเดียวเท่านั้นที่แม่ทัพเห็นว่ายังเป็นเด็กจึงไว้ชีวิตและพาไปฝากตัวรับใช้กับท้าวอินุมาศและนางจันทรเมื่อทั้งสองกษัตริย์ได้เห็นเด็กน้อยพวกเขาก็รู้สึกรักและเอ็นดูเหมือนกับลูกเนื่องจากทั้งสองเนี่ยนะครับยังไม่มีลูกสืบสกุลเลยสักคนพวกเขาจึงตกลงกันว่าจะรับเด็กชายคนนี้มาชุบเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมแม้ว่าอำมาตย์กุศลที่ปรึกษาส่วนตัวของทั้งสองจะคัดค้านแล้วก็ตามเพราะเห็นว่าเป็นลูกโจรแต่กษัตริย์ทั้งสองก็ไม่เชื่อคำของอำมาตย์เพราะเชื่อว่าหากสั่งสอนแต่สิ่งดีๆเด็กก็ย่อมที่จะเป็นคนดีได้แม้จะเป็นลูกโจรก็ตามนับตั้งแต่นั้นแหละครับเด็กชายจึงกลายเป็นลูกกษัตริย์และได้ชื่อใหม่ว่าคงคาปไลถูกเลี้ยงดูอย่างดีเสมือนกับลูกกษัตริย์ทุกประการแต่แม้ว่าท้าวอินุมาศและนางจันทรจะเลี้ยงดูคงคาปไลดีแค่ไหนก็ตามนะครับเมื่อเขาเติบโตขึ้นเขากลับเป็นคนโหดเหี้ยมดุร้ายเอาแต่ใจดื่มเหล้าเมายาและหาเรื่องต่อยตีกับคนอื่นไปทั่วแต่พออยู่ต่อหน้าพ่อกับแม่เนี่ยเขาก็จะประจบประแจงดูเหมือนเป็นคนดีจนกระทั่งวันหนึ่งนางจันทรเนี่ยเกิดตั้งท้องและโหรได้ทำนายว่าลูกที่อยู่ในท้องของนางจันทรเป็นโอรสที่มีบุญญาธิการแต่มีโชคชะตาที่จะต้องถูกนักเวทลักพาตัวออกจากเมืองไปแต่ไม่ต้องกังวลครับเพราะจะได้กลับมาปกครองเมืองและเป็นผู้ยิ่งใหญ่สืบต่อไปท้าวอินนุมาศและนางจันทรเนี่ยก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่กำลังจะมีลูกชายเพิ่มอีกคนแต่สำหรับคงคาปไลเนี่ยเขากลับไม่รู้สึกยินดีกับเรื่องนี้เลยเพราะเขาคิดว่าสักวันหนึ่งลูกบุญธรรมอย่างเขาจะหมดความสำคัญและไม่มีสิทธิ์ในราชสมบัติคงคาปไลจึงรวบรวมไพร่พลขึ้นมาจำนวนหนึ่งแล้วทำการกบฏยึดนครโกนจามาเป็นของตนเองเกิดความวุ่นวายไปทั่วทั้งเมือง ฝ่ายท้าวอินุมาศและนางจันทรที่กำลังตั้งท้องก็ได้รับความช่วยเหลือจากอำมาตย์กุศลที่ช่วยพาทั้งสองหนีตายเข้าไปในป่าเพื่อเอาตัวรอดสองสามีภรรยาเดินรอนแรมอยู่ในป่าอันมืดมิดเดินไปก็ร้องไห้เสียใจไปนะทุกคนเมื่อนึกถึงคงคาปไลลูกชายที่พวกเขารักเหมือนกับลูกแท้ๆแต่กลับมาทรยศยึดเมืองของตนเองไป พวกเขาเดินหนีตายไปอย่างไร้จุดหมายก่อนจะหมดแรงนอนสลบสลายอยู่กลางป่าอันมืดมิดและก็เป็นเหมือนเช่นเคยครับความเดือดร้อนของกษัตริย์ทั้งสองสร้างแรงสั่นสะเทือนขึ้นไปจนถึงอาสนะของพระอินทร์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระอินทร์จึงต้องเสด็จลงมายังโลกมนุษย์จัดการอุ้มเอาเจ้าเมืองและมเหสีไปวางไว้ใกล้ๆกับหมู่บ้านพรานเนื้อณชายแดนของเมืองโกนจาไม่นานนักพรานเพิกและนางแต่สองผัวเมียที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านก็มาพบกับทั้งคู่และช่วยเหลือเอาไว้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาล่ะครับท้าวอินุมาศและนางจันทรก็ต้องใช้ชีวิตเหมือนกับชาวบ้านเดินดินทั่วไปช่วยกันทำมาหากินและดูแลลูกน้อยที่อยู่ในครรภ์ของนางจันทรเป็นอย่างดีจนกระทั่งเวลาผ่านไป9 เดือนนางจันทรก็ได้ให้กำเนิดลูกชายตัวน้อยหน้าตาน่ารักและร่างกายแข็งแรงจนวันหนึ่งครับท้าวอินุมาศและนางจันทรต้องออกไปทำงานและจำเป็นจะต้องทิ้งลูกน้อยให้นอนหลับอยู่ในเปลที่บ้านเพียงลำพังวันนั้นเองล่ะครับเทพจินดาพราหมณ์น้อยวัย12 ปีได้เดินทางมาจากหมู่บ้านพราหมณ์ในเมืองมิถิลามายังหมู่บ้านชายแดนแห่งนี้พอดีและเทพจินดาเนี่ยนะครับก็กำลังตามหาเด็กทารกผู้มีบุญญาธิการเพื่อจะนำไปอยู่ด้วยตามคำฝากฝังของพ่อเขาที่ตายจากไปแล้วเมื่อเทพจินดาเดินผ่านมาที่บ้านของท้าวอินุมาศและนางจันทรเด็กน้อยที่นอนหลับอยู่ในบ้านก็ร้องไห้เสียงดังออกมาเทพจินดาเนี่ยเห็นว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านจึงถือวิสาสะเข้าไปปลอบเด็กน้อยแต่เมื่อเทพจินดาได้เห็นทารกเขาก็สังเกตเห็นว่าเด็กชายคนนี้เนี่ยมีลักษณะดีตามคำบอกกล่าวของพ่อเทพจินดาจึงตัดสินใจอุ้มเด็กทารกขึ้นจากเปลแล้วเดินหนีเข้าป่าไปทันทีเลยล่ะครับ เมื่อท้าวอินุมาศและนางจันทรทำงานเสร็จแล้วทั้งสองก็รีบเดินกลับบ้านอย่างรวดเร็วเพราะเป็นห่วงลูกแต่เมื่อมาถึงบ้านแล้วทั้งสองกลับพบว่าลูกน้อยหายตัวไปแล้วสองผัวเมียเนี่ยก็ร้อนใจมากเลยนะครับช่วยกันออกตามหาตระเวนถามกับคนทั่วทั้งหมู่บ้านแต่ก็ไม่มีใครเห็นลูกชายของพวกเขาเลยทั้งสองนั่งร้องห่มร้องไห้เสียใจหนักมากโดยเฉพาะนางจันทรที่เจ็บปวดมากถึงขั้นที่จะขาดใจตายเลยนะครับแต่ในขณะที่ทั้งสองกำลังเศร้าใจอยู่นั้นท้าวอินุมาศก็นึกไปถึงคำทำนายของโหรหลวงที่ทำนายเอาไว้ว่าลูกชายจะต้องพลัดพรากจากพ่อแม่ไป แต่ก็จะได้เวียนกลับมาพบกันใหม่ในที่สุดทำให้นางจันทรเริ่มมีความหวังขึ้นมาบ้างทั้งคู่จึงได้แต่ภาวนาขอให้ลูกชายเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยส่วนพวกเขาก็คงต้องกลับไปใช้ชีวิตตามเดิมให้มีชีวิตอยู่รอดเพื่อรอลูกชายกลับมาหาในอนาคตข้างหน้าครับ ซึ่งขณะเดียวกันนั่นเองนะครับที่นครโกนจาตั้งแต่ที่คงคาปไลขึ้นเป็นกษัตริย์ประชาชนก็ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆและหวาดกลัวเพราะพรรคพวกของคงคาปไลเนี่ยคอยออกมารีดไถชาวบ้านไล่ฆ่าผู้คนด้วยความคึกคะนองอยู่เป็นประจำเกิดความเดือดร้อนไปทั่วจนอำมาตย์กุศลที่ถูกบังคับให้ทำงานรับใช้คงคาปไลเนี่ยเริ่มที่จะทนไม่ไหวเขาจึงรวบรวมทหารและชาวบ้านที่ยังคงภักดีกับท้าวอินุมาศเข้าไปต่อสู้กับคงคาปไลจนในที่สุดก็สามารถจับตัวคงคาปไลมาได้แล้วก็ลงโทษเขาด้วยการประหารชีวิตสร้างความปิติยินดีให้กับชาวเมืองที่ใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมานมานานเมื่อบ้านเมืองกลับมาสงบสุขอีกครั้งอำมาตย์กุศลและทหารก็เริ่มออกตามหาท้าวอินุมาศและนางจันทรไปยังสถานที่ต่างๆไม่นานนักนะครับขบวนของอำมาตย์กุศลก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านชายแดนและได้พบกับท้าวอินุมาศและนางจันทรก่อนจะเชิญทั้งสองกษัตริย์ให้เดินทางกลับเมืองเกิดแล้วแต่งตั้งให้ทั้งคู่ขึ้นปกครองนครโกนจาเหมือนเช่นเคยครับ มาดูทางฝ่ายเทพจินดากันบ้างนะทุกคนหลังจากที่ลักพาตัวโอรสน้อยมาแล้วเขาก็อุ้มเด็กชายเดินทางมาเรื่อยๆแต่ก็ไม่วายเกิดเรื่องขึ้นครับเมื่อทั้งสองเนี่ยเดินหลงเข้าไปในเขตของเมืองยักษ์และได้เจอกับยักษ์พินทุมารที่กำลังหาอาหารอยู่ในป่าโดยบังเอิญทันทีที่พินทุมารได้พบกับเด็กน้อยทั้งสองเหล่าเทวดาเนี่ยนะครับก็ไปดลใจให้ยักษ์พินทุมารเกิดความรักและเอ็นดูเด็กๆแทนที่จะอยากจับเด็กมากินเป็นอาหารยักษ์พินทุมารก็เลยแปลงกายเป็นมนุษย์เพื่อไม่ให้เด็กทั้งสองหวาดกลัวแล้วเข้าไปขอให้เด็กทั้งสองมาเป็นลูกของตนเองเทพจินดาที่อุ้มโอรสน้อยมาเนี่ยก็กลัวว่าถ้าหากไม่ยอมไปอยู่กับยักษ์ดีๆก็อาจจะถูกจับกินแทนเขาก็เลยตอบตกลงยอมไปเป็นลูกของยักษ์พินทุมารอย่างไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นักครับ ยักษ์พินทุมารเนี่ยนะครับได้พาเทพจินดาและทารกน้อยกลับไปเลี้ยงดูอยู่ในถ้ำของตัวเองเขาได้ไปขอให้นางสิงหราเพื่อนสิงโตของเขาที่เพิ่งจะคลอดลูกมาคอยให้นมเด็กน้อยแรกเกิดจนกระทั่งเด็กน้อยเติบโตได้5 ขวบเด็กชายก็มีพละกำลังมากมายมหาศาลราวกับสิงโตยักษ์พินทุมารก็เลยตั้งชื่อให้กับเด็กน้อยว่า สิงหไกรภพยักษ์พินทุมารเนี่ยนะครับเลี้ยงดูเทพจินดากับสิงหไกรภพเป็นอย่างดีให้ทั้งสองเป็นพี่น้องกันคอยสอนวิชาการต่อสู้และเวทมนต์ต่างๆให้จนทั้งสองเติบใหญ่กระทั่งสิงหไกรภพอายุได้14ปีขณะที่ยักษ์พินทุมารออกไปหาอาหารข้างนอกสองพี่น้องได้พากันไปเที่ยวเล่นอยู่ในถ้ำของยักษ์อันกว้างใหญ่จนเผลอเข้าไปในเขตที่ยักษ์พินทุมารห้ามเอาไว้ซึ่งในเขตหวงห้ามนั้นนะครับมีต้นไม้วิเศษอยู่หนึ่งต้นที่ใบของมันเนี่ยจะมีสีเขียวสีแดงสีเหลืองและก็สีขาวปะปนกันอยู่สองพี่น้องลองเด็ดใบไม้สีแดงจากต้นไม้มาลองกินดูปรากฏว่ามันทำให้ทั้งสองเนี่ยกลายร่างเป็นพญานาคตัวใหญ่ด้วยความตกใจเนี่ยนะครับพญานาคสองพี่น้องจึงเลื้อยไปมาไม่รู้ทิศรู้ทางจนตัวเนี่ยพันกันไปหมดไม่สามารถไปไหนได้และก็ไม่รู้วิธีคืนร่างกลับเป็นคนด้วยสองพี่น้องจึงทำได้แต่ขดตัวนอนร้องไห้อยู่ที่พื้นด้วยกันจนกระทั่งยักษ์พินทุมารกลับมาแล้วมาเห็นลูกทั้งสองกลายเป็นพญานาคนอนร้องไห้อยู่เขาก็โกรธลูกไม่ลงนะครับรีบใช้น้ำมวกผายาวิเศษที่ได้มาจากซอกหินผาเทใส่ตัวทั้งสองทำให้พวกเขาเนี่ยกลับคืนร่างเป็นมนุษย์ได้อีกครั้งนับตั้งแต่วันนั้นแหละครับยักษ์พินทุมารก็สั่งห้ามสองพี่น้องไม่ให้ไปเที่ยวเล่นซุกซนแบบนี้อีกแต่สิงหไกรภพเนี่ยก็ไม่เชื่อฟังนะครับสิงหไกรภพได้ชวนเทพจินดากลับไปที่ต้นไม้วิเศษอีกครั้งเพราะคราวนี้เนี่ยพวกเขารู้วิธีคืนร่างแล้วสองพี่น้องจึงไม่กลัวเลยลองเด็ดใบไม้สีอื่นมากินดูบ้างแล้วก็ได้พบว่าถ้าหากกินใบไม้สีขาวพวกเขาจะกลายร่างเป็นลิงตัวใหญ่ยักษ์ถ้าหากกินใบไม้สีเขียวก็จะกลายเป็นนกแก้วและถ้าหากกินใบไม้สีเหลืองก็จะทำให้มีผิวกายเป็นทองคำได้เมื่อสองพี่น้องแปลงกายเล่นกันจนเต็มอิ่มแล้วก็พากันกลับถ้ำจากนั้นล่ะครับเทพจินดาที่คิดหาวิธีหนีจากยักษ์พินทุมารมานานนับ10 ปีก็ตัดสินใจได้ว่าจะบอกความจริงกับสิงหไกรภพว่ายักษ์พินทุมารเนี่ยไม่ใช่พ่อแท้ๆของพวกเราแต่พวกเราเนี่ยถูกจับมาเลี้ยงเอาไว้แต่เทพจินดาก็ไม่ได้บอกให้สิงหไกรภพรู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ใช่พี่ชายแท้ๆของเขาเหมือนกันเขาจึงโกหกไปว่าพ่อแม่ที่แท้จริงของพวกเราเป็นชาวเมืองมิถิลาเมื่อสิงหไกรภพได้ทราบดังนั้นเขาก็อยากจะหนีไปตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงทั้งสองจึงปรึกษากันว่าจะกินใบไม้สีเขียวแล้วแปลงกายเป็นนกแก้วบินหนีไปที่เมืองมิถิลาด้วยกันทั้งสองเนี่ยนะครับรอจังหวะที่ยักษ์พินทุมารออกไปหาอาหารนอกถ้ำอีกครั้งแล้วพากันไปเก็บเอาใบไม้วิเศษสีต่างๆเก็บติดตัวเอาไว้ก่อนจะพากันกินใบไม้สีเขียวเพื่อแปลงกายเป็นนกแก้วแล้วบินหนีออกไปจากถ้ำทันทีเลยล่ะครับ ฝ่ายยักษ์พินทุมารเนี่ยนะครับเมื่อกลับมาที่ถ้ำแล้วไม่เห็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนทั้งสองคนเขาก็รีบออกตามหาทันทียักษ์เฒ่าตัวใหญ่เนี่ยร้องห่มร้องไห้เสียงดังตามหาลูกชายไปทั่วป่าจนกระทั่งได้มาเห็นสิงหไกรภพและเทพจินดาในร่างของนกแก้วที่กำลังบินหนีออกจากเขตของยักษ์ยักษ์พินทุมารก็รีบตามนกแก้วทั้งสองไปจนสุดเชิงเขาเส้นเขตแดนที่พระอินทร์กำหนดเอาไว้ไม่ให้ยักษ์สามารถปีนข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ยักษ์พินทุมารเนี่ยอ้อนวอนขอให้เทพจินดาและสิงหไกรภพกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมและเมื่อสิงหไกรภพและเทพจินดาเห็นว่ายักษ์พินทุมารเนี่ยไม่สามารถตามมาถึงตัวได้แล้วพวกเขาก็ใช้น้ำมวกผาที่พกมาคืนร่างให้กับตนเองแล้วกล่าวกับพ่อยักษ์ว่าจะขอกลับไปยังเมืองมนุษย์เพื่อไปตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงสร้างความเจ็บปวดให้กับยักษ์พินทุมารเป็นอย่างมากเขาพยายามปีนขึ้นเชิงเขาเพื่อไปขอกอดลูกอีกสักครั้งแต่ทุกครั้งที่พยายามปีนขึ้นไปเขาก็พลัดตกลงมาทุกครั้งจนร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลสุดท้ายนะครับยักษ์พินทุมารก็ร้องห่มร้องไห้จนขาดใจตายอยู่ตรงบริเวณเชิงเขาแห่งนั้นล่ะครับ เมื่อสิงหไกรภพและเทพจินดาได้เห็นพ่อยักษ์ตายก็พากันร้องห่มร้องไห้เสียใจสองพี่น้องรีบมากราบเท้าพ่อยักษ์ที่เลี้ยงพวกเขาจนเติบโตก่อนจะช่วยกันเผาศพทำพิธีส่งวิญญาณของยักษ์พินทุมารให้จากไปอย่างสงบหลังจากนั้นสิงหไกรภพและเทพจินดาก็กินใบไม้สีเขียวแปลงกายเป็นนกแก้วบินกลับไปยังเมืองมิถิลาครับ สิงหไกรภพได้อาศัยอยู่ที่บ้านของเทพจินดาในฐานะของน้องชายเทพจินดาเนี่ยนะครับพยายามทำทุกอย่างเพื่อปิดบังความจริงกับสิงหไกรภพเขาสั่งให้บ่าวไพร่ทุกคนในบ้านห้ามปริปากเรื่องที่ว่าเขาและสิงหไกรภพไม่ใช่พี่น้องกันโดยเด็ดขาดแต่สุดท้ายสิงหไกรภพก็ได้ทราบความจริงจากพราหมณ์เฒ่าในหมู่บ้านว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ใช่น้องชายแท้ๆของเทพจินดาเขารู้สึกเสียใจมากเลยนะครับที่ถูกหลอกมาตั้งแต่เด็กจนโตและก็กลายเป็นว่าสิงหไกรภพเนี่ยไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นใครมาจากไหนพ่อแม่จริงๆเป็นใครและอยู่ที่ไหนเขาจึงตัดสินใจหยิบเอาใบไม้วิเศษสีเขียวเข้าปากแปลงกายเป็นนกแก้วบินหนีจากเทพจินดาเพื่อไปตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงของตนเพียงลำพังครับ สิงหไกรภพเนี่ยนะครับบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปทางทิศใต้ผ่านไปจนถึงเมืองมารันเขตปกครองของยักษ์ที่ชื่อว่าท้าวจตุภักดิ์ในขณะนั้นเองครับท่ามกลางหมู่ยักษ์มากมายกลับมีสาวงามที่เป็นมนุษย์หนึ่งนางกำลังร่ายรำอยู่ต่อหน้าพวกยักษ์นางผู้นั้นเนี่ยมีชื่อว่า สร้อยสุดาหญิงงามที่ถือกำเนิดมาจากดอกบัวที่ท้าวจตุภักษ์เนี่ยรับมาเลี้ยงดูเป็นลูกเมื่อสิงหไกรภพได้เห็นเขาจึงบินไปเกาะอยู่ที่ต้นไม้เพื่อจ้องมองนางสร้อยสุดาร่ายรำต่อหน้าชาวเมืองยักษ์ด้วยท่ารำอันอ่อนช้อยทำให้นกแก้วสิงหไกรภพเนี่ยหัวใจเต้นแรงและเกิดตกหลุมรักขึ้นในทันทีในค่ำคืนนั้นแหละครับสิงหไกรภพในร่างนกแก้วก็แอบไปอาศัยพักผ่อนอยู่ในอุทยานเมืองมารันเพื่อรอจังหวะจะได้ใกล้ชิดกับนางสร้อยสุดาจนกระทั่งวันต่อมาครับนางสร้อยสุดาก็ออกมาเดินเล่นชมสวนอุทยานพอดีนกแก้วตัวน้อยเนี่ยก็บินเข้าไปใกล้ๆสาวงามส่งเสียงเจื้อยแจ้วตลอดเวลานางสร้อยสุดาเนี่ยเห็นว่านกแก้วตัวนี้เนี่ยมีสีสดใสตัวเล็กน่ารักและช่างพูดก็เลยรู้สึกชอบใจจึงจับเอานกแก้วตัวนั้นกลับไปเลี้ยงเอาไว้ในห้องของตัวเองกระทั่งเมื่อถึงยามค่ำคืนในขณะที่นางสร้อยสุดาอยู่ในห้องกับนกแก้วเพียงลำพังนกแก้วสิงหไกรภพก็ทำการดื่มน้ำมวกผากลับคืนร่างเป็นชายรูปงามทำเอานางสร้อยสุดาเนี่ยตกใจและก็ตกตะลึงในความหล่อเหลาของสิงหไกรภพไปพร้อมๆกันทั้งสองเนี่ยพูดคุยทำความรู้จักกันจนฟ้าสว่างเกิดเป็นความรักของหนุ่มสาวในชั่วข้ามคืนนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับเวลาที่ท้าวจตุภักษ์มาเยี่ยมลูกสาวสิงหไกรภพก็จะกินใบไม้วิเศษสีเขียวแปลงกายเป็นนกแก้วเพื่อไม่ให้ใครรู้เวลาที่อยู่กันแค่สองคนเขาก็จะดื่มน้ำมวกผากลับคืนร่างเป็นชายรูปงามเพื่ออยู่อาศัยกับนางสร้อยสุดาแบบลับๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยล่ะครับ ย้อนกลับมาที่หมู่บ้านพราหมณ์ในเมืองมิถิลาหลังจากที่เทพจินดารู้ว่าสิงหไกรภพหนีจากเขาไปแล้วเขาก็ถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่หลายวันเลยนะครับเพราะรู้สึกผิดกับการกระทำของตนเองเทพจินดาจึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงของสิงหไกรภพซึ่งก็ใช้เวลาอยู่นานเลยนะครับจนได้มาพบกับท้าวอินุมาศและนางจันทรในที่สุดเทพจินดาเล่าเรื่องราวต่างๆของสิงหไกรภพให้ทั้งคู่ฟังพร้อมกับสารภาพความผิดที่ตนเองเนี่ยได้ลักพาตัวลูกชายของพวกเขาไปแต่ท้าวอินุมาศและนางจันทรเนี่ยก็รู้สึกดีมากๆเมื่อได้รู้ว่าลูกชายเพียงคนเดียวของเขายังมีชีวิตอยู่ท้าวอินุมาศเนี่ยไม่รอช้าเรียกโหรหลวงมาตรวจดูดวงชะตาเพื่อตามหาลูกชายจนได้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยสิงหไกรภพอยู่ที่เมืองของยักษ์เมื่อเทพจินดาได้ทราบดังนั้นเขาจึงขออาสาไปพาตัวสิงหไกรภพกลับมาบ้านเพราะเขาเป็นคนเดียวที่รู้จักสิงหไกรภพดีที่สุด ซึ่งหลังจากที่สิงหไกรภพอยู่กินกับนางสร้อยสุดาในเมืองมารันได้สักพักแล้วนางสร้อยสุดาก็ตั้งครรภ์นะทุกคนและทั้งสองเนี่ยก็กลัวมากว่าถ้าท้องของนางสร้อยสุดาโตขึ้นทุกวันนางสร้อยสุดาเนี่ยจะต้องถูกจับได้แน่นอนว่าเธอแอบซ่อนผู้ชายเอาไว้ในปราสาทนางสร้อยสุดาก็เลยชวนสิงหไกรภพให้หนีออกจากเมืองยักษ์ไปด้วยกันสิงหไกรภพก็เลยกินใบไม้สีขาวแปลงกายเป็นลิงยักษ์แล้วอุ้มนางสร้อยสุดากระโดดหนีออกจากเมืองยักษ์ทันทีเลยล่ะครับ แต่ก็ไม่พ้นสายตาของพวกยักษ์นะทุกคนพวกทหารยักษ์จำนวนมากได้ไล่ตามทั้งสองไปติดๆสิงหไกรภพได้ดึงเอาต้นตาลในป่าขึ้นมาเป็นอาวุธใช้ฟาดฟันกับพวกยักษ์จนล้มตายไปหลายต้นเมื่อเห็นท่าไม่ดีแล้วสิงหไกรภพจึงแบ่งใบไม้สีเขียวให้นางสร้อยสุดากินเพื่อให้นางแปลงกายเป็นนกแก้วแล้วก็บินหนีไปพร้อมกันฝ่ายท้าวจตุภักดิ์เนี่ยเมื่อรู้ว่าลูกสาวหนีตามผู้ชายไปเขาก็โกรธมากถึงขั้นปฏิญาณเลยนะครับว่าจะออกตามหาทั้งสองและฆ่าสิงหไกรภพให้ได้เลยนะครับ สิงหไกรภพและนางสร้อยสุดาเนี่ยบินหนีพวกยักษ์มาได้ไกลพอสมควรทั้งสองก็เริ่มเหนื่อยและอ่อนแรงมากจึงพากันดื่มน้ำมวกผาเพื่อคืนร่างแล้วก็นอนพักอยู่ใต้ต้นไม้ขณะนั้นเองล่ะครับได้มีวิทยาธรตนหนึ่งเหาะผ่านมาทันทีที่วิทยาธรตนนั้นได้เห็นนางสร้อยสุดามันก็หลงไหลจึงเหาะลงมาหาทั้งสองแล้วก็เป่ามนต์ให้สิงหไกรภพหลับลึกก่อนจะปลุกนางสร้อยสุดาขึ้นมาเพื่อจะเกี่ยวพาราสีแต่พอนางสร้อยสุดาตื่นขึ้นมาเนี่ยนางก็ตกใจมากพยายามที่จะปลุกสิงหไกรภพให้ตื่นแต่ก็ไม่เป็นผลครับสุดท้ายนางสร้อยสุดาก็ถูกวิทยาธรจับตัวไปไว้อยู่ในถ้ำวิทยาธรตนนั้นตั้งใจจะเอานางสร้อยสุดาเป็นเมียให้ได้ในคืนนี้เลยนะครับแต่นางสร้อยสุดาเนี่ยเป็นคนฉลาดหลักแหลมเธอได้หลอกล่อให้วิทยาธรตายใจก่อนจะทำทีเข้าไปนวดบ่านวดไหล่ให้กับเขาแล้วก็หาโอกาสชิงเอาพระขรรค์วิเศษแทงเข้าไปข้างหลังของวิทยาธรจนตายแล้ววิ่งหนีออกมาจากถ้ำพร้อมกับพระขรรค์วิเศษครับ เมื่อวิทยาธรตายไปแล้วนะครับมนต์สะกดของมันก็สลายไปทำให้สิงหไกรภพตื่นจากการหลับลึกเมื่อนางสร้อยสุดาวิ่งกลับมาถึงเธอก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้สิงหไกรภพฟังก่อนจะนำพระขรรค์วิเศษมอบให้กับสิงหไกรภพแต่ทว่าทั้งสองเนี่ยยังไม่ทันได้เดินทางต่อครับพวกทหารยักษ์จากเมืองมารันก็ติดตามมาจนทันพอดีและเกิดการต่อสู้กันขึ้น สิงหไกรภพเนี่ยใช้พระขันวิเศษรับมือกับกองทัพยักษ์อย่างสุดความสามารถแต่สู้ยังไงก็สู้ไม่ไหวครับผมทันใดนั้นเองล่ะครับเทพจินดาที่กำลังตามหาสิงหไกรภพก็ผ่านมาเห็นน้องชายกำลังต่อสู้กับพวกยักษ์เขาจึงรีบกินใบไม้วิเศษสีขาวแปลงกายเป็นลิงยักษ์เข้ามาช่วยสิงหไกรภพต่อสู้กับพวกยักษ์แต่ก็ยังสู้กำลังยักษ์มากมายไม่ได้อยู่ดีนะครับสิงหไกรภพเนี่ยสู้กับยักษ์จนได้รับบาดเจ็บสาหัสสลบไปในระหว่างการต่อสู้เมื่อนางสร้อยสุดาเห็นดังนั้นนางก็รีบออกไปห้ามท้าวจตุภักดิ์ขอร้องให้พ่อยักษ์เนี่ยปล่อยสามีของเธอไปแล้วเธอจะยอมกลับไปเมืองมารันกับพ่อแต่โดยดียักษ์จตุภักดิ์ก็เลยยอมทำตามใจลูกสาวสั่งให้ทหารยักษ์ทั้งหมดหยุดการโจมตีแล้วเดินทางกลับเมืองมารันทันทีเลยล่ะครับ เมื่อปลอดภัยแล้วนะครับเทพจินดาก็รีบกลับคืนร่างเดิมพยายามช่วยรักษาบาดแผลให้กับสิงหไกรภพจนฟื้นคืนสติเทพจินดาเนี่ยเล่าให้สิงหไกรภพฟังว่านางสร้อยสุดาจำเป็นต้องกลับไปกับท้าวจตุภักดิ์เพื่อปกป้องชีวิตของเราทั้งสองคนเอาไว้เทพจินดาได้ขอให้สิงหไกรภพกลับไปยังนครโกนจาพร้อมกันเพื่อไปหาท้าวอินุมาศและนางจันทรพ่อและแม่ที่แท้จริงของสิงหไกรภพส่วนเรื่องนางสร้อยสุดาเนี่ยค่อยหาทางไปช่วยกันทีหลังสิงหไกรภพก็เลยเดินทางกลับไปที่นครโกนจาและได้เจอพ่อกับแม่ในที่สุดครับ แม้บัดนี้นะครับเขาจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับพ่อและแม่แล้วแต่สิงหไกรภพก็ยังไม่สุขใจจริงๆเพราะเอาแต่คิดถึงนางสร้อยสุดาส่วนทางฝ่ายนางสร้อยสุดาเองหลังจากที่กลับคืนสู่นครมารันเธอก็เอาแต่ร้องห่มร้องไห้คิดถึงสามีมีก็แต่เพียงลูกในท้องเนี่ยแหละครับที่เยียวยาจิตใจให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไปได้จนกระทั่งเวลาผ่านไป9เดือนนางสร้อยสุดาก็ให้กำเนิดลูกชายหนึ่งคนนามว่ารามวงศ์และก็ดูเหมือนว่าท้าวจตุภักดิ์เนี่ยจะรักหลานคนนี้เอามากๆทำให้นางสร้อยสุดาเนี่ยกลับมายิ้มแย้มได้อีกครั้งผิดกับสิงหไกรภพที่อยู่นครโกนจาอย่างทุกข์ทรมานใจเมื่อท้าวอินุมาศและนางจันทรเห็นลูกชายไม่มีความสุขเขาจึงมอบหมายให้เทพจินดาล่องเรือนำสารไปส่งให้ถึงท้าวจตุภักดิ์ที่เมืองมารันเพื่อขอนางสร้อยสุดากับรามวงศ์หลานชายของเขาให้มาอยู่ด้วยกันที่นครโกนจาซึ่งท้าวจตุภักดิ์เนี่ยก็ไม่ยอมพร้อมกับส่งสารกลับไปขอท้ารบกับสิงหไกรภพด้วยซึ่งสิงหไกรภพเนี่ยก็รู้ดีว่าตอนนี้เขาไม่สามารถจะเอาชนะพวกยักษ์ได้อย่างแน่นอนเขาจึงออกเดินทางไปยังเขานวรัตน์ร่วมกับเทพจินดาเพื่อฝึกฝนตนเองกับโยคีผู้หนึ่ง ทั้งสองเนี่ยฝึกฝนตนเองอย่างหนักเป็นเวลายาวนานนับ10 ปีจนมีความเก่งกาจด้านการรบเป็นอย่างมากพวกเขาได้เรียนวิชาผูกหุ่นพยนต์ขั้นสูงจากโยคีด้วยจนกระทั่งถึงเวลาสงครามท้าวจตุภักดิ์ก็นำกองทัพยักษ์จำนวนมากเดินทัพเข้าสู่นครโกนจาจนแผ่นดินของนครโกนจาเนี่ยสั่นไหวไปทั่วทั้งเมืองสิงหไกรภพและเทพจินดาก็รวมพลังกันใช้วิชาผูกหุ่นพยนต์สร้างกองทัพหุ่นผียักษ์เข้าไปสู้รบกับพวกยักษ์ พวกยักษ์เนี่ยนะครับถูกหุ่นผีฆ่าตายนับหมื่นนับแสนตนนอนตายเกลื่อนไปทั่วทั้งสนามรบส่วนสิงหไกรภพก็ใช้วิชาเสกกระดาษให้เป็นนกอินทรียักษ์แล้วขึ้นขี่บินไปสู้กับท้าวจตุภักดิ์ก่อนจะใช้พระขันวิเศษฟันร่างของท้าวจตุภักดิ์จนตายคาสนามรบเลยล่ะครับ เมื่อได้รับชัยชนะแล้วสิงหไกรภพก็อัญเชิญพระศพของท้าวจตุภักดิ์เดินทางกลับเมืองมารันไปอย่างสมเกียรติเมื่อพวกบริวารยักษ์ในเมืองเห็นท้าวจตุภักดิ์ตายแล้วพวกมันก็ยอมจำนนต่อสิงหไกรภพสิงหไกรภพได้แต่งตั้งให้เทพจินดาและรามวงศ์ลูกชายของเขาซึ่งตอนนี้เนี่ยโตเป็นหนุ่มแล้วให้ช่วยกันปกครองนครมารันสืบต่อไปส่วนสิงหไกรภพก็พานางสร้อยสุดาเดินทางกลับไปอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขที่นครโกนจาครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวการเดินทางของสิงหไกรภพที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็น Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานก็ได้นะครับคลิปหน้าอยากจะรับชมเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย